มานะครับมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ครับในช่วงนี้เป็นช่วงซ่อมรถครับที่พี่หมอเป็นช่างเอาประสบการณ์ของช่าง30 กว่าปีครับมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์นี่แหละครับ ก็ที่เกริ่นเอาไว้ก็คือเรื่องของระยะฟรีพวงมาลัยเยอะนี่แหละครับระยะฟรีพวงมาลัยเยอะเนี่ยเวลาขับทางตรงๆนะครับพวงมาลัยโยกแต่รถไม่โยก นี่นะครับคือสิ่งที่อันตรายครับเวลาที่เราเบรกก็มีโอกาสที่จะปัด นะครับไม่ซ้ายก็ขวาเวลาที่เราเบรกนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่การทรงตัวนั้นด้อยประสิทธิภาพไปแน่นอนครับแล้วก็เวลาวิ่งถนนขรุขระนะครับก็จะมีเสียงดังกุ๊ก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  นี่แหละฮะได้ยินเสียงไหมฮะ ตุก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 เนี่ยฮะ เห็นไหมครับมาจากช่วงล่างหน้า นะฮะแล้วก็พวงมาลัยนั้นถ้าเกิดว่ามีระยะฟรีเยอะๆมีการสั่นขึ้นที่พวงมาลัยเลยครับสาเหตุที่เกิดมีระยะฟรีเยอะของพวงมาลัยนะครับ ก็คือตัวลูกหมากนั่นแหละครับ ลูกหมากปลายแหลก ถ้าเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าเขาเรียกลูกหมากปลายแหลกนะครับถ้าเป็นขับเคลื่อนล้อหลังเขาเรียกว่าลูกหมากคันชักคันส่งนะครับหรือรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังเขาจะเรียกว่าลูกหมากคันชักคันส่งนั่นแหละครับนะแต่รถกระบะรถปิกอัพสมัยนี้ถ้าเกิดว่าเป็นรถรุ่นใหม่ๆ นะครับเป็นรถรุ่นใหม่ๆจะเป็นแหลกหมดแล้วครับจะไม่มีกระปุกพวงมาลัยนะครับเขาเรียกลูกหมากปลายแหลกเหมือนกัน นะครับนี่แหละฮะทำให้มีระยะฟรีเยอะๆนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นการฟ้องของตัวช่วงล่างครับว่าตัวลูกหมากปลายแหลกนั้นแตกและหลวมได้ลูกหมากปีกนก ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าถ้าวิ่งขรุขระแล้วมีเสียงดังกุ๊ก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 นะฮะนี่ก็คือเรื่องของตัวลูกหมากหลวมลูกหมากแตกก็ทำให้มีระยะฟรีพวงมาลัยเยอะเหมือนกันครับสังเกตได้ครับจากเสียงดังจากช่วงล่างนี่แหละครับโดยเฉพาะช่วงล่างหน้านะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายครับอันตรายจริงๆนะครับเรื่องของลูกหมากปลายแหลกหรือลูกหมากคันชักคันส่งหลวมนะครับโดยเฉพาะพวกที่เป็นรุ่นกระปุกพวงมาลัยก็มีโอกาสครับที่กระปุกพวงมาลัยหลวมก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับหรือว่าตัวบูชขาไก่หลวมหรือว่ากล้องยานั่นแหละครับที่รถญี่ปุ่นเขาเรียกกันนะครับ ตัวกล้องยาหลวมก็เป็นไปได้เหมือนกันพบกันได้ใหม่พี่หมอจะซ่อมรถให้เห็นในอาทิตย์หน้ามีอะไรบ้างอย่าพลาดคอยติดตามชมครับ